สวัสดีครับพี่น้องครับนะครับทักทายพี่น้องนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับที่ฮักแพงนะครับเบิ่งแยงมาตลอดกันแล้วกันนะครับมื้อนี้นะครับก็ตามที่ได้โพสต์ลงไปเนาะในคลิปก็แล้วกันคลิปคลิปรับให้เนี่ย
ครับ
ติดตามโพสต์ลงไปในคลิปก็แล้วกัน
ในกลุ่มครับในกลุ่ม
คลิป
อะ
โอ้ยเอาไหมในคลิปครับในคลิปว่าฮันเด้อ
ครับ
อ่าตามที่ได้เว้าไปอ่าเมื่อตอนที่โพสต์ลงไปในคลิปนะครับ
ในคลิปครับ
เจ้าคือจะตันโดน เอาเอา
ครับ
นั่นก็นั่นก็มาฮอดแล้วนะครับเอ่อแขกพิเศษเฮามื้อนี้นะครับเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งว่าแม่นกินข้าวกินน้ำมาแล้วบ่
เด็กเด็กพิเศษ
เด็กพิเศษ
แขกแขกแขกโอ
<laughs> ว่าแม่น
้ยเด็กพิเศษใจ
ว่าแม่นว่าแม่นกินข้าวกินน้ำมาแล้วพี่น้องบ่อยากเว้า
สวัสดีครับ
เอ้ยมาฮอดมาหาข้าวหาน้ำกินเองเดี๋ยวให้เบิ่ง
มาเบิ่งครับ
อืมครับพี่น้องโอ้ยสวัสดีครับคุณนะสวัสดีครับสวัสดีครับคุณนะ
อืม
มา
สุดยอดครับ
มาเยี่ยมมายาม
กับเขาวเป็นหลายหลาย
ถามข่าว
มันบักม่วง
บักม่วงไสดูนี่
เอาขึ้นเป็นยังไง
บักอุ้ยอูตัวนั้น
ฮะ
บักอุ้ยอู
มันอยู่ใส่อีกบักม่วงอยู่
เอา
เอามาได้ใส่อีก
มาเด้อค่ะกินข้าวค่ะ
ขออนุญาตสอบทงสอบถามส่วนตัว
เออนะ
อืม
ถามไม่เลยค่ะ
โอ้
ช่องแรกใน YouTube ที่ได้ไทยพวกผมครับ
เออเพราะว่าเพิ่นบ่ไปให้ไผถ่าย
แม่น
ครับผมเอาขออนุญาตถ่ายก็แล้วกันสำหรับมื้อนี้นะครับนี่นะครับจานเบียร์บ่บ่อนุญาตถ่ายแล้วเอ่อจังอนุญาตกันทีหลังนะครับจานเบียร์นะครับมือแซกมือคีย์บอร์ดมือกลอง
บ่บาท บาท
ฮะจานยังก็เอิ้น
โอ้ยพ่อก็เปลี่ยนชื่อให้หลานเนาะ
เอิ้นเฮาเอิ้นแล้วยังก็ว่า
อาจารย์เบียร์ครับ
พี่เบียร์พี่บาท
โอ้โทษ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 นะครับอาจารย์เบียร์กับน้องบาสครับผม
อุ้ย
<laughs> จานบาสครับผมนะครับจานบาสว่าที่เป็นแซกโซโฟนคีย์บงคีย์บอร์ดกลองกีตาร์เบสนะครับเราเล่นได้เบิดผมสิยกทีมออกเบิดเลยให้เราเล่นผู้เดียว
ครับผม พ่ออย่าวางกันผมเปิดคาราโอเกะเอาตอนนั้น
บ่เอามื้อนี้มาเยี่ยมมายามกันอันนี้นะครับลูกสาวนี่น้องเบียร์ครับผมนะครับเอ้าพี่น้อง
หิวข้าว มากินข้าวน้ำพอ
อืมพี่น้องฮะ
อ่าขี่รถบ่ไกลจากบ้านมาบ่ไกลห้าสิบห้าโล
จักกิโล คือสิว่าห้าสิบห้ากุกุจิมันบ่ไกลจากนี่บ่
ผมโยนมาทางร้อยเอ็ดแล้ว
โอ้โยนมาทางโพนทองแล้ว
แม่นครับ
อ๋อ
มันก็เลยมาคราวเดียว
หนองพอกบ่แม่นโพนทอง
เออน้องพอกแม่นแม่นแม่น
โยนมาทางหนองพอกอ๋อเพราะว่าอ๋อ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 ข้ามข้ามทางมา
แม่น
ลัดซอยซอกแซกซอกแซกมาสอดหม้องอั่นผาน้ำย้อยน่ะ
คราวเดียวฮอด แม่นครับ
อ๋อแต่เพราะมันบ่ไกลกันปานใดนะครับ
แป๊บเดียว
ตาหนึ่งยอย
นี่ล่ะก็ความสามารถหลายนะครับก็พี่น้องติดตามอืม <coughs> เอาไว้กินดึก
มามาปะมาปรากฏตัวอยู่นี่ครั้งแรกเอง
พอมันอีหยังนี่มัน
เอาไว้กินดึกเอาไว้กินดึก
เอา
<laughs>
เอา
เยี่ยมเทื่อหนึ่งก็แล้วคือบ่วางกันเยี่ยมเทื่อสองก็แล้วคือบ่นานวาง เยี่ยม
ปลาส้ม เพราะว่าอยู่นี่ ให้แต่
สิกินหยังสิกินหยังต้องฟังเสียงเด้อสิกินหยังก็ฟังเสียงเด้อบ่บ่แม่นได้กินได้ซุสี่ซุห้าเด้
จำพ่อบอกกูมันมากินเขา
<laughs> กินบ่ กินบ่ได้เพราะบ่ให้มันกิน
เป็นหยัง
มันอ้วน
นั่นสิ
อืมเอา
แน่คนคือบอกบ่คือกันผู้หนึงว่าผู้หนึงว่าหัวหน้าขี้ที่ผู้หนึงว่าให้อ้วน
โอ้ เอาคือว่าจั่งซั้น
ผู้ใดเป็นคนเว้าเนาะบัด
นั่น นะกูมันบอกหนู นั่น
เออ เออ แล้วแต่มันสิว่าดอก นี่ล่ะมื้อนี้เราก็มา นี่ล่ะ ดีใจนะครับ ลูกสาวมาเยี่ยมมายามพร้อมกับนะครับจารย์บาสนะครับ
ครับผม
นี่นะครับก็พี่น้องก็ฝากเบิ่งแยงกันไปนี่ล่ะพี่น้องนะครับ เรื่องของอนาคตจั่งใดจั่งว่ากัน
อนาคต อ่าอนาคต
นะครับแต่ว่ามื้อนี้มาเยี่ยมมายามถามข่าวกันซะก่อน
แม่นแม่น
เออ
มาถามข่าวกัน
แม่นมาถามเพราะว่าเมื่อคืนเพิ่นไปถามข่าวระเบียบมื้อนี้มาถามข่าวเจริญศิลป์
เยี่ยมมายามถามข่าว
<laughs> ใกล้ทบใกล้ครบทุกคณะยังนี่ <laughs>
บ่ทันครบอยู่
ว่าซั่นครบอยู่บ่ อิหยังก็ว่าคือบ่กินข้าวกินน้ำมาแต่พู้น
เพิ่งตื่น
ฮะ
เพิ่งตื่น
มา
ตื่นมาเห็นข้อความฟ้าวลุกอาบน้ำแต่งตัวเลย
โอ้ ก็เห็นเพิ่นเว้าเพิ่นโพสต์เนาะก็เลยถามว่าโอ้มาอีหลีบ่น้อซั้นดอกก็เลยทักถาม แฮ่งอยากให้มาเล่นนำ
มา
อยู่ว่างว่างมันเปล่าเปลี่ยวอุราเหงาจงเหงาใจ อืม มาหาทีมงานหาอ้ายหาชายเต็มอยู่ในห้องแตกปึบปึบอยู่พู้น มานั่งคุยกันซั้นตั่วนะครับก็ แต่ว่า
มื้อนี้ขออันนี้จักหน่อยมื้อนี้เป็นรู้สึกเป็นไข้
เป็นไข้
อืม
ไข้เสย
ก็เลยว่าอั่นสิไปนั่งเบิ่งนำหมู่ดอก
โอ้ นั่งเบิ่งซื่อซื่อบ่ เออ นั่งเบิ่งบ่ได้เดะ เออ ต้องจัดเดะ เนาะ
เดี๋ยวถ้าจั่งใดก็
อืม จักหน่อย
เข้าไปติดตามในในไลฟ์สด
น่ะเนาะถ้าติดตามในไลฟ์สด
อ่าในไลฟ์
เข้าหรือบ่เข้าก็ยังว่ากันอีกล่ะพี่น้องนะครับ แต่ว่าพี่น้องรู้หลายแล้วเดะ ขนาดอั่นแม่อันนี้อยู่ร้านค้านี่เลาก็ยังเลาก็ยังถามเนาะไปซื้อของ
อ่า
น้องเบียร์มาบ่มื้อนี้เพิ่นว่า
อันนี้
เออ เอาอีหลีอันนี้เว้าอีหลี มื้อนั้นบ่าวเอกไปที่ อั่น ร้านค้าที่บ่าวเอกไปซื้อไปซื้อเบียร์ได้บักนาวมานั่นนะ
อืม
เออ มันไปซื้อเบียร์
มันติดตามเหมือนกันนะครับ
แม่น
อืม
บ่แม่น บ่แม่นเพิ่นให้เดะ
อืม
เพิ่นเอาห้อยไว้
เฮ้อไปรักเอาที่
แม่น ติดมือ ติดมือออกมาเฉย
โอ้ยเนาะ
บ่แม่นแต่บักนาวได้ไม่หอนมันแก้วมื้อนั้น
เออ มันแก้ว มันแก้วเรากินบ่ทันเบิดอยู่สามมื้อ <laughs> โอ้ ครับอาจารย์สนิเกตของเรานะครับ อีกหนึ่งท่านนะครับ สำหรับทีมงานตัวตึงของเราเดะนี่ คือหน้าขาวแท้ใสเปิ้นเปิ้นอยู่
โน้ว่าไปครับ
อ่อนซอนเดะ โอ้ ดีใจดีใจมื้อนี้นะครับ ดีใจอยู่นะครับ เพราะว่าปกติเราก็ไลฟ์กันแต่ อั่น ทีมงานสองสามคนเรานะครับ ก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนล่ะนะครับ กำลังใจให้น้องเบียร์ กำลังใจให้จารย์บาสนะครับ
โอ้
กำลังใจให้ทุกทุกท่านทุกทุกคน
ลงคลิปแล้วบัด
นะครับ โอ้
ขึ้นจักโมงเนี่ยครับ
ปกติก็ขึ้นแล้วสองทุ่ม
อ่า
อืม
อืม
พอไปขึ้นทาเลย
แสดงว่ามื้อนี้บ่ปกติบ่
บ่บ่ปกติมื้อนี้บ่ปกติโอ้ยมึงก็สิยิงโพดยิงโพดอันนั้นก็ได้ ดังเข้าฮอดกล้องกูพี่ อืม เออ นะครับ เอาฝากติดตามพี่น้องนะครับฝากติดตามให้กำลังใจกันนะครับบ่ว่าสิเป็นน้องเบียร์บ่ว่าสิเป็นจารย์บาสนะครับบ่ว่าสิเป็นทีมงานรถแห่เจริญศิลป์ทุกๆคนนะครับฝากติดตามให้กำลังใจกันนั่นล่ะพี่น้องเนาะนะครับ ก็แนวใดก็เบิ่งแยงเอาหั้นล่ะอืม ผมก็บ่เว้าหลายยายห่าง
เออ
อืมพี่น้องก็
มะม่วนครับอย่างเดียวเตยอย่างเดียวมื้อแลงเตยอย่างเดียว
มาม่วนมาม่วนเต้ยอย่างเดียวมื้อแลงนะครับ
ฟ้อนเต้าอย่างเดียว
ครับผมฮะ นี่นะครับ ว่าว่ามันเล่นดนตรีเป็นอย่างเดียว
ครับ
ฟ้อนก็เป็นว่าซั้น
บ่ครับโอ้
อืม ฟ้อนฟ้อน
ผู้ใดเพิ่นเลยบ่
ฮะ
เพิ่นบ่
เจ้า
เออ อยากเดินแล้ว
เออ
หันกล้องไปพุ่นเนาะ
เออ อ้าวฮอดไสแล้วว่างหั้นนี่คลิปข้อยตัด <laughs> เอาเดี๋ยวไปเตรียมทางในก่อนพี่น้องนะครับเดี๋ยวให้ น้องเบียร์ครับอัน น้องบาส <laughs>
ไอ้ให้ อันอาจารย์เบียร์กับน้องบาส
เอออาจารย์เบียร์กับน้องบาส
กินข้าวกินน้ำกัน
นะครับกินข้าวกินน้ำซะก่อน <coughs> บ่ทันล้าง <laughs> กินมึงก็เบิ่งแหน่บ่ทันล้างอยู่นั่นน่ะชักปั๊บๆลงหันยากอีกแล้ว <laughs> ไปไสบาดนี่
ไปล้างผ้าครับ
ฮะ
ไปล้างผ้าครับแป๊บนึง
เสื้อเด้
เดี๋ยวว่าง
ดูฝากเชิญพวกนี้
ฮะ
เครื่องอู เอามันนอนไว้อยู่
โอ้
โคกมาให้เนี่ย
เอาเป็นหยัง
โคก
โคกเอาสากน้ำบ่
เออ
เอาบอกพี่กัน เอามาตำ
เอาอันเอาน้ำมานำ ซื้อน้ำแข็งมานำ
เห็นหมูอย่างเดียวเลย
พอมีเงินอยู่ร้อยสิบบาทได้นี่
เอาเงินให้เขาได้ครับ
อาจารย์ มีเงินสดบ่ บ่เป็นหยังเดี๋ยวจัดการ เดี๋ยวเอาน้ำน้ำตาลกัน ร้อยสิบบาทมันก็ได้ตัวมึงสิไปซื้อหยัง
ไปซื้อยาสูบ
ยาสูบจักบาท
ยาสูบมันแปดสิบบาท
เดี๋ยวเราจะโอนก็ได้ครับ
จะรวมยืมร้อยหนึ่ง บ่บ่พกเงินสดนะว่าหยัง
เอาโอเคบ่เป็นหยังเดี๋ยวข่อยซื้อยาเส้นก็ได้
บ่เดี๋ยวรอแป๊บนึงนี่เอามาแล้วนี่ ซื้อโค้กกับแข็งมาไป
ครับผม
วัดใหญ่โลด
บ่บ่เป็นหยังไอ้บอสมันจัดการแล้ว
เอามึงคือเอิ้นกูจั่งซั้น <laughs> เอาเดี๋ยวเบิ่งทางในก่อนพี่น้องนะครับ
มีเพลงนะครับมีเสียงเพลง
บ่เป็นหยัง โอ้ แล้วแต่สาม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 สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับผมเสียงเอียงเนาะแตกบึ้มๆอยู่ <laughs> เอาด้านในเฮาครับพี่น้องเตรียมความพร้อมนะครับโอ้ใส่เสื้ออย่างสวยงามนะครับ มือกลองกับมือกีตาร์หนุ่มรูปหล่อของเรานะครับประจำทีมงานนะครับ
ครับ ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
เนี่ยนะครับอีกสักครู่หนึ่งนะครับ ขากล้องก็ตั้งเรียบร้อยเหลือแต่กล้องครับผมนะครับฝั่งทางนู้นนะครับอาจารย์เฉินหลงครับผม <laughs> นี่ เดี๋ยวเติมหัวเฉินหลงโจวันฟะ เป็นหยังคือว่าฟะติ ฟะ โจเหวินฟะ เจ้าต้องถอยหลังจักหน่อยเด้อมื้อนี้อาจารย์โจเหวินฟะข้อยสิเอาเก้าอี้มาเสริม มื้อนี้เพราะว่าเรามี ทีมงาน เพิ่มเติม วันนี้เดี๋ยวอาจารย์โจเหวินฟะถอยหลังมาอีกหน่อยนะครับผม นี่นะครับโอ้เบิ่งท่าหูดของอาจารย์เฉินหลงครับผม นี่ นะครับแล้วก็ อาจารย์จอร์จบูธนะครับผม มีแต่คนดังในทีมงานผม
หมดแล้วนะ creator อยู่เป็นเขานะ
แม่น เออ
creator คนหนึ่ง
อันนี้
ยูทูบเบอร์ครับ
เดี๋ยวเฝ้าลงกันเฝ้าลงกันไอ้กินลงกัน
<laughs> อย่าลงก่อน เอาไปดอกเอานะครับเฝ้าลงคลิปก่อนบัดนี้ เฝ้าลงคลิปก่อนยัน อาจารย์ นี่ลงก่อน นะครับ <laughs> เอาคลิปนี้กับซ้ำนี่ครับพี่น้องนะครับกับฝากเมืองแย่งครับนะครับหักแพงกันคือเก่าอ่ะละเนาะนะครับจังไดก็อย่าอันดามงดามากันเด้อนะครับ เส้นทางหากินนะครับทำมาหากินของแต่ละคนนะครับ ทุกคนต้องใช้ชีวิตนะครับ เพื่อที่เดินทางกันต่อไปให้กำลังใจกันทุกคนนะครับกะบ่ว่าผู้ใดทั้งนั้นล่ะเนาะนะครับหอดบางหอดม่านอ่าหอดบางหอดช่วงมันนะครับกะเดี๋ยวทีมงานเฮาก็มื้อนี้ก็ ไลฟ์สดนะครับ เดี๋ยวให้น้องเขามาเล่นมาคุยนำกันจักหน่อยนะครับ มาเยี่ยมยามถามข่าวกัน ทีมงานก็เตรียมพร้อมแล้วครับนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับนะครับ ฝากแน่ก็แล้วกันเฮาที่ไลฟ์สดอยู่นี่ล่ะคู่มือคู่มือนะครับทีมงานรถแห่เจริญศิลป์ของเฮานะครับก็สิมีเพลงตามคำขอแน่ตามคำสั่งแน่ตามสคริปต์เฮาแน่กันไปมุนอุยปุยบันเทิงจิตพัฒนาก็บ่ว่ากัน อยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงพอกันคลิปต่อไปครับพี่น้องกดแชร์กดไลค์ให้ได้เด้อสวัสดีครับ